ผม วันนี้ก็ไม่ได้มารีวิวของอะไรนะครับ แต่ว่าจะมาให้น้องๆเพื่อนๆนะครับผมมา ให้ผมจะ อยากจะให้มาดูโรงเรียนเก่าอะนะที่เคยเรียนมาก่อนนะครับ ก็คือโรงเรียนอนุบาลยะลาใช่ถูกต้อง วันนี้พาน้องธงมาด้วย น้องธงเออเออไม่เห็นไม่เป็นไร โอเค วันนี้เดินมาเองเลยนะผมจากบ้านนะผม โอเคนะ ที่โรงเรียนอนุบาลยะลานะครับผม อืม ใช่เลย เป็นศิษย์เก่า ตั้งแต่ปีห้าหกแล้วโด จบ ผมจบไปตั้งแต่ปีห้าเจ็ดได้นะครับผม จบไปตั้งแต่ปีห้าเจ็ด อืม ตอนนี้ก็ อ่า ตอนนี้กำลังจะถึงโรงเรียนแล้วครับ โอเค อ่ะ แผนมุมกล้องนะครับผม มา โอเค นี่เลย ส่วนนี้ก็จะเป็นน้องธงของผมเองนะครับผม <laughs> ที่ผมพามานะ ธงประจำตัวเอง โอเค นี่เลยนะครับผม โอเค นี่เลย โรงเรียนอนุบาลยะลานะครับ ครับ คุณครูบุญพา สวัสดีครับคุณครู ครับผม <laughs> วันนี้พาน้องธงมาเที่ยวหน่อย นี่นะครับผม โรงเรียนอนุบาลยะลานะครับผม โอเคเลยเนาะ โรงเรียนอนุบาลยะลา <laughs> โอเค ก็ไม่มีอะไรนะผมเป็นศิษย์เก่าที่นี่ ถามว่าเรียนดีไหม ก็เรียนดีอยู่ แต่ว่า โอ้ งานการก็แบบ ผมก็เป็นเด็กยังไงอะเด็กเรียนร่วมด้วยนะ เป็นกลุ่มแนวเด็กพิเศษ แต่ก็ถือว่าเรียนดีอยู่นะครับ เรียนดีอยู่ จริงไหม เออ ก็ยังดีที่เขาให้ผ่านนะ ถ้าเป็นโรงเรียนอื่นนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะให้ผ่านหรือไม่ เออ เนี่ยใส่กางเกงบ้านๆ เออ เดินมาเลย นะ เนี่ยผมฝั่งนี้ก็จะเป็น โรงเรียนห้องอนุบาลนะครับ อืม อ่ะ โอเค นี่ก็ไม่มีอะไรนะครับผม โอเคนะครับ ถ้าน้องๆชอบก็ผมก็ถือว่ายินดีด้วยนะครับผมที่ชอบนะ โอเค เป็นศิษย์เก่าด้วย ถ้าน้องๆคนไหนเป็นศิษย์เก่าก็ ก็แบบ ก็ดีด้วยนะ ก็ยินดีด้วย เพราะว่าพี่เองก็เป็นศิษย์เก่าเหมือนกันนะผม บ๊ายบายนะครับผม